ยำวุ้นเส้นเป็นอาหารไทยประเภทยำ ประกอบด้วยวุ้นเส้นกุ้งสด หมู สับมะเขือเทศ หอมแดงต้นหอม ผักชี และเครื่องปรุงรสต่างๆ เช่น น้ำปลา น้ำตาลมะนาว พริก และกระเทียมน้ำยำของยำวุ้นเส้นมีรสชาติเปรี้ยว เค็มหวาน และเผ็ด นิยมรับประทานเป็นกับแกล้มหรืออาหารว่าง วิธีทำยำวุ้นเส้นมีดังนี้ 1. นำวุ้นเส้นมาแช่น้ำจนนิ่ม แล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาดอีกครั้ง 2. ลวกกุ้งสดและหมูสับให้สุกแล้วพักไว้ 3. ซอยพริกหอมแดงต้นหอม และผักชีเตรียมไว้ 4. ทำน้ำยำโดยผสมน้ำปลาน้ำตาลมะนาว และพริกเข้าด้วยกัน คนจนละลายเข้ากันดี 5. นำวุ้นเส้นกุ้งสด หมูสับมะเขือเทศหอมแดงต้นหอม และผักชีใส่ลงในชามผสม 6. ปรุงรสด้วยน้ำยำที่เตรียมไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน 7. โรยหน้าด้วยถั่วลิสงคั่วพร้อมเสิร์ฟ เคล็ดลับการทำยำวุ้นเส้นให้อร่อย เลือกใช้วุ้นเส้นสดที่เหนียวนุ่ม ลวกกุ้งสด และหมูสับให้พอสุกไม่ควรสุกจนเกินไป ปรุงน้ำยำให้รสเปรี้ยวเค็มหวาน และเผ็ดได้ตามชอบบใส่ถั่วลิสงคั่วเพื่อเพิ่มรสชาติและความสวยงาม นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มหรือลดปริมาณของวัตถุดิบได้ตามชอบ เช่น ใส่เห็ดหูหนูขาวเห็ดฟางหมูยอ ไส้กรอกปูอัดหรือลูกชิ้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคล